เก่งมากเลยไม่ร้องใช่ไหมลูก ล้างทำความสะอาดแผลก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะธันวาไปวิ่งเล่นตอนเย็นมานะคะทุกคน แล้วก็เกิดอุบัติเหตุหกล้มนะคะ นี่ได้แผลมาตรงเข่านะคะ ตอนนี้เนาะ นี่นะคะ เลือดไหลเลย มาเดี๋ยวเรามาล้างน้ำเกลือกันนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มล้างน้ำเกลือให้น้องธันวานะ นี่
ไม่เจ็บนะธันวาไม่เจ็บนะ
แสบไหมครับลูก
โอ้โอ้โอ้ไม่เจ็บโอ้ยหน้านิ่งมากเลยทุกคน
เก่งมากเลยไม่ร้องใช่ไหมลูก ล้างทำความสะอาดแผลก่อนเนาะ จิ้มด้วยธันวาจิ้มจิ้มเก่งมากเลย
ไม่ร้องนะคะเลือดไหลนิดเดียว ซึ่งพลาดไปหน่อย
แล้วก็ล้างน้ำเกลือก่อนเนาะ เวลาเรา ล้มบาดเจ็บนิดหน่อยนะคะ ถลอกนิดหน่อยเราก็ต้องล้างน้ำเกลือนะคะ เพราะว่าจะได้นำเชื้อโรคนะคะ แต่ว่าให้มันออกไปเนาะจากแผลเรา
เอาจะวิ่งอีกแล้วจะวิ่งอีกแล้วบัว
นี่ตอนนี้ล้างน้ำเกลือเสร็จแล้ว แสบไหมอะลูกโดนน้ำ โอ้งอแงคุณแม่เลย ขาเจ็บใช่ไหม โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องธันวาด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย